ตั้งบ่ไหนวะแถวใดเจ้าวะ คันคือตั้งแค่นี้บ่คักบ่แถวนี้ บ่คักบ่
น้ำพง
อืม เอาเอาบอนใด ถ้าว่าเฮ็ดนี่มันมีอยู่สองบอน บอนนี้ก็คักบอนนี้ก็ บอนพุ่นก็ได้ บอนพุ่นก็
เอาว่างตัวนี้นะ
อยู่พุ่น มันก็อิงอิงตามผู้อยู่แน่เนาะผู้เฮ็ดผู้มักแหละ เอาบอนบอนนี้ก็ได้บอนนี้ก็
เอาวางนี่ก็ได้
แม่น
ไปประคาได้อยู่นี่
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีการเบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสีบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าทางบ่าวสี มาหาทางน้องลีโอเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามามื้อนี้ก็สิมาคุย เรื่อง ตั้งห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องตั้งห้องน้ำมาตั้งบนใด อ่า แต่การเรื่องค่าสร้างพี่น้องเอ๋ยเนาะ ค่าสร้างนี่ก็พอดีว่าทางไอ้สร้างเพิ่นมาแล้วกินนี่พี่น้องเนาะแต่ทางบ่อซีนี่บ่ได้ถ่ายคลิปไว้กินนี่ บ่ได้ถ่ายคลิปแต่ทางบ่อซีนี่ถ่ายอันบ่ได้ถ่ายทางบ่อซีนี่ถาม ถามว่าราคานี่เฮ็ดเท่าไหร่บ่ะ อ่าทางเพิ่นว่าว่าว่า สองหมื่น บ่อซีว่าโอ้ยแพงโพดว่ะ บ่ไหวแต่ว่าหนักโพดว่ะ อ่าดุดได้บ่ว่ะ สร้างในบ้านนี่แหละพี่น้องเนาะดุดได้บ่เพิ่นว่าประมาณ หมื่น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 บวกบวกคนว่าประมาณนี้แหละแต่บ่ฮู้ว่าเท่าไหร่ อ่าเพิ่นว่าเจ้าสิจ้างได้ประมาณเท่าไหร่เพิ่นว่าเนาะ อ่าจ้างได้ประมาณเท่าไหร่เพิ่นว่า ทางบ่สีนี่ก็โอ้ว่า พังเบิ่งงบก่อนพี่น้องเนาะ กับงบอ่าเฮ็ดห้องน้ำนี่ ค่าสร้างนี่ยัง บ่ยังยังยังบ่ทันมีพี่น้องเนาะ อ่าค่าสร้างแล้วก็ อ่าจังใดโครงหลังคา ไม้สังกะสองกะซีนี่พี่น้องเนาะ ยังบ่ทันมี ถ้าว่าใครอยากเข้ามาสมทบอ่าซอยทาง ครอบครัวน้องเพิ่นก็ซอยกันได้เด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ ผู้เล็กผู้น้อยก็ได้พี่น้องเอ๋ย สังกะสีไม้นี่ยังบ่ทันมีพี่น้องเอ๋ยเนาะกับค่าสร้าง และกับแห่ทรายพี่น้องเอ๋ยเนาะ แห่ทรายยังบ่ทันมีและกับปูนพี่น้องเอ๋ย ปูนนี่ก็ยังบ่ทันมี ปูนนี่สิประมาณจักสิบ สิบศอกพี่น้องเอ๋ยเนาะปูนนี่ สิบศอกทรายนี่ก็อันละครึ่งนี่ประมาณด้านห้าประมาณนี้แหละ อันละครึ่ง ประมาณด้านห้าอ่าด้านห้านี่สิตกอยู่ประมาณ สองพัน สองพันกว่าบาทพี่น้องเอ๋ยเนาะประมาณ สองพันห้าร้อย แห่ทราย อะไร อ่าปูนนี่ สอบละเจ็ดแสนประมาณสิบสอบประมาณแปดแสน แปดแสนนี่ประมาณ พัน พันพันห้าพี่น้องเนาะปูนนี่สิบสอบ ประมาณนี้เนาะ แต่ทั้งไม้นี่บ่ซียังบ่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าไม้นี่ซุมื้อนี่มันแพงพี่น้องเนาะ คือสบูนซื้อมานั่นก็ ถือว่าหนักแล้วก็แพงพี่น้องเอ้ย อ่าทางสบูนซื้อมานะ ยังบ่ฮู้ว่าไม้ราคาเท่าไหร่ อ่าแล้วก็สร้างนี่ก็ คันสร้างในบ้านนี่ หมื่นบวกๆพี่น้องเนาะต่อเพิ่นน่ะสิ ได้อยู่ประมาณหมื่น หมื่น หมื่นปลายๆพี่น้องเนาะ แล้วยังต่อเพิ่นอีกอันนี้เพราะเขายังบ่ทันมี งบพี่น้องเนาะ อ่ายังบ่ทันมีงบอ่า ค่าสร้างพี่น้องเอ้ย เลย บ่กล้าต่อราคาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ถามคร่าวๆไปก่อนว่า อ่ะจังใดก็ เข้าหาทางน้องดีโอเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่า อ่าสิตั้งของน้ำนี่บนใดพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องค่าสองค่าสร้างก็คือทางบ่ซีเว้าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย
คือตัวว่าว่าโดยคือว่านำอาญาเลย
หำ
อ่าอ่า
ไม่หำ
เน็บไม้ด้วย เบิ่ง
ยังนั่น
อืม อย่างไรมาจะใช้กินนี่
มาแต่เบิ่งรถแมคโคร
มันมีโค
โดย
โอ้ สร้างว่าแท้ <laughs> เบิ่งคักบ่
รถแมรถแมคโครเพ
มันมีโคพี่เจ้าไปแปลงบ่
บ่
<laughs> มาเมื่อนี้ก็สิมาอันถามเรื่องเฮ็ดห้องห้องน้ำได้ป่ะ อัน
นั่งเชื้อ
ว่าสิตั้งบนใดหั้นนะ
ตั้งหันแหละ
มันผัก
ได้ได้จังย่างไปเบิ่งว่าบนใดบนใดเนาะ <laughs> ว่าตั้งบนใดสิได้แล้วก็จับสร้าง มีสร้างเดียวบ่ สร้างเดียวเก่า
จักเลยเฮาก็จะ
มีมีแต่
ชุมนี้แหละ เห็ดน้ำวัดก็มีแต่ชุมนี้แหละเห็ดสองบ่อนสามบ่อนนี่แหละ
มีสร้างเดียว อัน มาเว้าเนาะเพิ่นว่าถามเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าราคาเท่าไหร่วะ เพิ่นว่าสองหมื่นนะโอ้แพงแท้วะ <laughs>
จังว่า
ถือว่าในบ้านนี่ถือว่าแพงอยู่เนาะในบ้านนี่ถือว่าแพงอยู่ แต่ปกติก็บ่ฮอดสองหมื่นประมาณหมื่นอัพๆนี่แหละประมาณนี้หมื่น บวกๆต่อเพิ่น
ต่อเพื่อน
แล้วจังว่ากันอีกเนาะ
ว่าเพื่อต่ออันนี้เขาเอาค่ะ
เว้า
ว่าเพื่อต่อเนาะเออ
เว้าเพื่อต่อแล้วเว้าสองหมื่นเนี่ยต่อยากเลยนะพวกนี้กัน <laughs> เว้าหลายโพด
ต่อได้คนอีกแล้ว
งงเลยใช่
ต่อเว้าเว้า
เขาก็ว่าว่าหมื่น ขึ้นไปเขาว่า
ประมาณหมื่นบวกๆ
หลายหมื่น
วางหมื่น
ใช่ไหม
ขึ้นไป
สี่หมื่นห้านี่แล้วเขาก็ว่าว่าสิ
ว่าสิ
ประมาณนี้เนาะ
เออว่า
อืม
ยัง
เพื่อว่าเพื่อต่ออันนี้เขา
อันนี้ก็ยังอันบ่ให้คำตอบยังบ่ทันได้ต่อเอาอดีทางบ่ซีกะ ขาจี้เอาอดียันต่อให้คักก่อน
เด้อ แม่น
<laughs> ต่อลงคักรถเนาะ
เด้อเฮ้ย
ทาง บล็อก เสากันนานมาอยู่ โอ้ยว่ะ
มามื้อนี้บ่
ยังยังไม่ได้มาหมดนี่
อ่า
มือใด โดนกับบางทีก็จะได้เปลี่ยนสร้างมาจักเปลี่ยนเจ้าใหม่มาจักบางทีก็
อืม
โดนเนาะ
เพิ่นเว้าว่ามือมาส่งนะว่าจักสามมื้อเด้อเพิ่นว่า
ฟังมึงก่อน มันหอดสามเนาะอันนี้
กลัวแล้ว
ฮะเนาะ
แต่เมื่อ ห้องข้าวต้ม
จักค่ำแล้วเฮ้ยนี่ สิบสามเลย
สาม
ตั้งแต่มื้อห้องข้าวต้ม เพิ่นเอามานะ
ว่าท่อนี่
โอ้ ว่าว่าสามมื้อ เช้าเมื่อยสามมื้อก็เนื้อว่ะ
<laughs>
นึกชั่วโมง
เออหล่อมันก็บ่ทัน ดีแน่
เนาะ
อย่าเฮ็ดลูก
นั่งรถนั่งรถได้กัน
นั่งจบเจือเบิ่งผู้แนมผู้
อืม กินข้าวกินน้ำได้บ่เนี่ย
กินแล้ว กับออมผักขี้เหล็ก
เอาคิดได้อีกละ
มีแต่ว่านั่นแหล้วเนาะ
อ๋อ โย่ได้กินกับยังเจ้า
กินกับหยังตู
กิน กินอยู่วัดแล้วอิ่มเลย
อยู่วัด
เลย
บ่ได้ไปหาไข่หมูแดงบ่
บ่
อย่าไปหาใหญ่ไข่หมูแดง บ่ไปบ่เอื้อยเจ้า
น้องเห็ดวัด
ไปเขาลงเสียงามัดแต่เช้า
เสียยาบัตร
โอ้ย
เป็นจ้างบ่
โดย
คือจ้างก็ยังเฮ็ดเอาบุญ
สองคน
เป็นอาบุญ
เออ
อืม
เพิ่นว่าเฮ็ดเฮ็ดนะเพิ่น
เพิ่นให้ ลงเชียร์ให้ลง
เพิ่นเพิ่นสินั่นบ่เพิ่นเทพื้นบ่จังได๋เสียซื่อ
สา
เชียร์
เทไป
เดือน
เท
ไปหาถิ่นเทไปไปยามกระตุกมีกระเปือง
สาเดือนแอบ
เทไปเทเล็กเทน้อยใช่บ่
เลย
ส่อง
อืม
ระวังแสงดาวขึ้นมาสาเดือนแอบ
สั่งปูนมาเลย เท
โดยโดย
ส่อง
เออ ไปให้เขาคิดไปหาก็เอาอะไร คือคิดไปนัว
โดย
ต่อน้ำเขาอีก
แล้วจังว่าอีกเทื่อนึงเรื่องค่าสร้าง บัดตั้งได้บ่นี้บ่ได้บ่นี้ไปไปเบิ่งนำกันเอาบ่
ไปได้ไหม
บ่อันอยู่เลย ผู้ผู้อันผู้ใช้ไอ้เนาะมักบ่ใดก็เฮ็ดบ่นั้น
อ่ะ
ทำ
ไป
ไป
ยังบ่ฮู้ได้
ว่าอ้ายเพิ่ม
ไปนำกันเจ้านะไปนำกันก็ได้เดี๋ยวบ่จักหรอกเนาะครับเนาะ
เลย
เอาไปนั่งย่างตามไปตู้ไป
มา
เอาบ่ได้ถือเกิบหยังบ่ เอา
เปลือง
<laughs> เนาะสบายแด้ในเกิบนางเลย อ่า เอาเกิบนางใส่ได้เนาะ <laughs>
ไปง่ายนะ
อืมเดี๋ยวบ่ใส่เกิบเจ้า ตั้งบ่ได้ปะแถวใดเจ้าวะ คันคือตั้งแค่นี้บ่คักบ่แถวนี้ บ่คักบ่
น้ำพง
อืม เอาเอาบนใด ถ้าว่าเฮ็ดนี่มันมีอยู่สองบอน บอนนี้ก็คักบอนนี้ก็ บอนพุ่นก็ได้ บอนพุ่นก็
เอาว่างตัวนี้นะ
อยู่พุ่น มันก็อิงอิงตามผู้อยู่แน่เนาะผู้เฮ็ดผู้มักแหละ เอาบอนบอนนี้ก็ได้บอนนี้ก็
เอาวางนี่ก็ได้
แม่น
ตัดปะคะได้อยู่นี่
พกผักขาตัดออก
ตัดออกปะขะกะ
ปงมัน
มันมีอยู่สองบอน เฮ็ดบอนพุ่นก็ได้บอนผู้
บองนี้มีพัก
เอายางน้ำไปตู้ผู้มาเยี่ยมเจ้าได้ <laughs> มันมีอยู่ ใครเฮ็ดบอนนี้ก็ได้อยู่บอนนี้ก็
เลย
นี่วางนี่ไหม
อยากวาง
วันนี้บ่ อย่าล้ำ
อ่าเหยียบคุมยังแม่อันนี้นะ
หน้าบ้านบ่
คุ้มมัน นั่น
คุมตะขวนะ
อืม
เฮ็ดบนนี้ก็ได้บนนี้ก็ มีสองบอนพุ่นก็ อยู่พุ่นก็คัก พี่ก็คักแบบนึงอยู่นี่ก็ เอาที่
เลย
สะดวกเนาะผู้ผู้อยู่ <laughs>
ต่ำก็เฮ็ดได้ได้ทางนั้นก็ต่ำคือกันเนาะ
บ่ทางนั้นสิ ทางนั้นสินั่นก็ได้ทางไหน ถ้าว่าเฮ็ดน่ะทางนั้นสิดีกว่า เพราะว่าน้ำมันลงมานี่มันสิไปพุ่นได้เด้ คันว่าบ่นี่นี่ น้ำลงมานี่มันสิบางทีก็มันสิข้างนี่
เอาหันนะจ๊ะ
แถวนั้นเนาะ
มันช้างกกเตยกกอันนั้นออก
เลย แถวนั้นไอ้สิคักกว่า มันก็เฮาก็คูนดินขึ้นว่าเนาะทางนั้น มันก็บ่
เลย
ค่อยได้ มันเครื่องปลูกเครื่องพังก็ย้ายออกปลูกมันใหม่ <laughs> นี่เฮ็ดแถวๆนี่
สกิด เจ็บเด้
เฮ็ด แถวนี่แม่นเฮ็ดแบบจำรถ แบบจำแดนโค้งแดนแล้วก็ บัดอนาคตข้างหน้าเอ้า <laughs> อนาคตข้างหน้าบางทีเฮ็ดเฮือนนี่หยังก็เฮ็ดทางนั้น
ปะปะ
ปลูกบนเก่าในเฮือนก็ บัด อนาคตข้างหน้า
ง่ายขึ้นจังไหน
แม่น เอาเพื่ออนาคตซื่อๆดอก ยันว่าบัดมี
เออ หากบุญมันขวัญยืนน่ะก็ได้
<laughs> เลย เอาวัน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 นี้เนาะแถวนี้เนาะ
แถวนี้แหละ
อืม
เอากล้วยออก
เลย
นี่จะเขาตัดออก ตัดออกหมดแล้วชุมนี่
เลย เพราะว่ามันใกล้มัน
ของว่าสิเอาทางนั้นล่ะก็ช้างทางนั้นแหละ
มันมันมันใกล้ใกล้ห้องอันนี้เด้บัดนี้เปิดไลน์เขาก็จวดห้องน้ำเลย
เด้อ
ใกล้ วันนี้การ
ตัวนั้นน่ะน้ำหงอันนี้ตัวน่ะ
ชาเตือนแอบส่อง
อันนี้ง้อมันไหล
บอสนี่อ่าว่ามันฝนตกแล้วน้ำมันสิไหลลงมานี่ มันเข้าห้องน้ำมันก็สิกลายพุ่นเลย
อืม
คันเครื่องเฮ็ดอยู่พุ่นนี่ยันห้องน้ำมันอังน้ำมันอังบนห้องน้ำอันนี้
แม่นแน่แน่แน่
มันสิเต็มไว้เด้
นั่นแหละ นี่แหละ
เดินนี่ใช่ว่าคุ้งเท่านี้เนาะเดินเนาะ คุ้งทางนี่บ่
นี่แหละลูกอืม
อืม
นี่แหละ
เลย บ่ได้สำนี้เนาะเฮ็ดทางนี่พอดีแหละ ก็น้ำหมกน้ำไม้เนาะ
อย่าเฮ็ด
บ่ฮอดหรอวะคนละ
บ่ฮอด
ว่าเนาะ
พอดีได้ซุ่ม น้ำมันสารเคมี <laughs> ปลูกหน่อไม้เอ้ยซ้ำสิกินเจ้า หน่อไม้ปง มันงาม
ทางนั้นก็ เอากุกตะกี้ก็ก้นเอานะหันออกมานี้
อืม
มานี่ก้นออกบัด
ว่ามันมันมันก็ออกอยู่ว่าหน่อไม้นี่ ปงอยู่บ่
หาก็เห็น อยู่
เออ
โดดท่านออกถึงนะที่ตัวนี้ออกออก
อ่า สิบ่
อย่าเล่นเทียม
พอได้ซับพอได้แกงอยู่บ่
พอได้แก่งอยู่ได้ลูกเอ้ย
เฮ้ย
บ่เห็นหุ่งดอก
เอ๊ะแตกอยู่เนาะเนี่ยอันหนึ่งอันใบใบเตยบ่เนี่ย
เตย
เตยอันเขาเจ้าเฮ็ดขนมขนมเห็นบ่
โดย
โอ้เนาะคักแท้นี่
โอ้ยตะกี้มันแห้งพุก บด
อืม
ของเท่งอันนี้เขาเจ้ามาเอา
เอาเฮ็ดขนมเนาะ หอมคักได้นี่
มาเลยลูกมันคันเอานะแม่มาปลูก
บ่อยู่ดอก เอาซื้อแหละ ปลูกยันมันมัน
ปลูกเลี้ยงน้อยๆหนึ่งได้หรือบ่ได้เลยตุพือตุพือเลยสิทางออกแล้วบัดนี้
บ่ติด เลยมันมันว่าไงมันเฒ่ามันบ่งามเลยเนาะ
ระวังเหยียบด้วยเผ็ดเด้อ
อืม
ไม่ให้
มันโดนเลย
ไม่เขาเหยียบ
จะหึง
เด้อ
เหยียบมัน
นี่เฮ็ดเพียง
จะเหยียบเผ็ดพักนะ
บ่ได้ปลูกผักปลูกหญ้าบ่บ่ได้บ่ได้ปลูกบ่
หากะว่านวังนี้น้ำนี่แล้วกันว่านแล้วได้ช่องมือกับพอดี
อืม อันนี้ นาน
น้ำไหลไปเลย
นานพักบ่เนี่ย
เออ
โอ้ยเนาะ คือบ่ขุดจับดีแน่อันนี้
ก็เอาน้ำเต็มโอ้ยดินลงเต็มนั่นก็มีเด้ฮะ
อืม เลย
นี่ก็นี่
ไม่ใส่ได้ผัก
ว่านเพราะมันมีน้าอันน้ำหดแล้วฮะ
อืมเนาะขุดนานเจือนึกว่านะคิดว่าอัน
เอาเพชรทอกเห็ดอะไร
บ่แม่นผักพุ่นแล้วอันนี้เนาะ <laughs> เอ้ย
อืมฮะโถกน้ำนะ
นั่นก็ ทางออกว่าแถวนี้เก็บมันกวดแล้วก็ปลูกพอได้กินได้
ตัวทอกฮะฮะ
ปลูก
วางได้น้ำนี่แล้วลูกเอ้ย
เห็ดอย่างไร ไอ้ออกก่อน
เลย
ทางออกหมดแล้วชนะ
มาเพชรทอกน้ำนี่
ไม่ อ่ะ ไป สรุปวันนี้เนาะ คือสีโอเคแหละบัดนี้ น้ำในอย่างใดไปเลยอย่าว่าน้ำมันอังมันค่อยเด้ มันเต็มไว้เห็นเนาะ แต่ว่าอันดิโอ เข้าไปสองเทื่อเต็มแล้ววะ จ้าเอวะ <laughs> ไปไปออกนอกคนไปทำไป
มาเด้อมาเด้อ
ไปออกนอกคน
มาเด้อ
<laughs> เอ้ยเนาะ
อาจจะดู
เอานั่งลงนี่
นั่งลงดิ
อ้ายก็บ่ได้ซื้อขนมมาให้มื้อนี้พามา
ยาย
จวดมาแต่สนามไซเห็นวะ <laughs> มา ถามก่อนว่าให้มัน ได้ได้ ได้ละเอียดแน่วะบัด สร้างมันก็ยัง เว้านั่นอยู่ว่าสิ โทรภาษาเพิ่น <laughs> เรื่องค่าสร้าง คันอุปกรณ์มาครบก็สิเอาค่าสกค่าสร้างก็สิง่ายดอกอันนี้ยังท่าๆอยู่ โดนว่าสิโทรเพิ่นถามเพิ่นอีกก่อนเด้งเพิ่นก่อน ตอนแดงนี่
อืม
ให้มันมาไว
แม่ยังไม่กินน้ำ
มันมาเป็นอันนี้อันนี้บัดสองสามทิศอันหนึ่งวะเนาะ
เออ
<laughs> โดนเทื่อวะ
เลี้ยแล้ว
บัดผู้มาเฮ็ดกับวัยรุ่นทำเนาะวัยรุ่นใจฮ้อนได้เฮ้ย <laughs>
เห็ดทำไมรุ่นใจใจฮ้อนจับเขาแห้งอยู่
วัยรุ่นทำเนาะ <laughs> กินข้าวยังมื้อแลงนี่มีอะไรกินอยู่บ่
บ่มีแนวกินแล้ว
เขียดหาคุกกระปูก็ฝนตก
อืม เอ้าบ่มีว่าแถวนี้กระปุกกระปูก็ได้
มีแล้วมันหักฝนตกแล้วมันพาว
ฝนตกแล้วมันก็ เขียดก็บ่มีว่าหั่นก็ได้ไปจับกลางคืนก็ได้
อืม
เดี๋ยวนี้มัน
เลย
ฝนตกแล้วขี้ดินชุ่มแล้วมันบ่มีเขียด
ฉันว่าหาควยขกควยเขียดนอกควยน้อยบ่มีบ่
บ่มีแล้ว
มันขี้ดินชุ่มมันขี้ดินเปียก
บ่มีภัย
บ่ได้ไปหาก้านเขียดบ่ให้เจ้ามันฮ้อนนี่
บ่มีภัย
คันมีไปก้านอยู่บ่
โดย
มื้อหน้าอ้ายสิซื้อโคมมาให้เจ้าก้านก้านบ่
โดย
คันซื้อมาให้ก้านนะคันซื้อมาให้บ่ก้านบ่ นั่นได อ้ายมาถ่ายคลิปต้องมีเขียดอยู่ในคุ ไปบ่
ได้บ่
ได้บ่
เอาแม่
ได้
แม่ การกับอีแม่
ถามแม่ด้วยว่าแม่สิไปนำอยู่บ่
ไป
ไป
<laughs> บ่ย้านผีบ่
บ่
บ่ย้านบ่
โดย
ยันว่า ไปคนไปค่ำคืน
ไปน้ำไกลนี่แหละไปไกลก็บ่ได้ไป
วางหันเขาไปสอนนั่นได้ทีละกระถังเขียดน้อย
โดย
บ่มี
อันคือคือทางบ้านอยู่อยู่ในบ้านนี้เขาเจ้าขายไม้ขายหยังอยู่บ่ มีอยู่บ่ เขตใกล้นี่ น่าสิบ่มีเนาะ
มีอยู่แล้ววะบ่ มันว่าได้ได้แล้ว
บ่มีดอก
ถามว่าหัน
ชิน
โรงงานมันพูเนาะ
มันแพงถามมาหันน่ะมันนั่นนั่น
เขาก็ ซื้ออยู่โรงงานเขามาขาย
เอ้ยบ่เข้า
อืม
เขาไปถามมัน
แม่
ถามมัน ไม่อันเขาอันชาวบุญว่าให้ไปถามมา ไม่อันนี้
ไม่อันไม่เส้นนี่บ่
แพง
แม่อยากกินข้าว
อืม
เอ้า
จะเข้า แล้วยังกินมียังกิน บ่
แกงผักขี้เหล็ก
เป็นขี้เด็ก
โดย
แล้วยังกินแล้วยังกิน
เว้าน้ำเพิ่นก่อน
จะนอนกันจะขึ้นกินไอ้เมื่อก่อนจะอายสิอยากน้ำนะฮะ ว่าอย่างดอกจะกินยันอายอยากน้ำ
มันแพงแท้ๆเพื่อที่แล้ว
เส้นหนึ่งนะ อืม ว่าบางบางที่คันว่าแถวนี้มันแพงอ่ะบางที่สิสั่ง มาแต่พูดเลยนะมันสบายนะ
มาพี่ตอนมาพี่
แต่มันแพงมันยังไม่
ไม่เห็นนี่เนาะ
เลย เอ้า เอ้าโนไปแล้วบัดนี้ <laughs> เบิ่ง เงินฮีโอพอซื้อขนมกินก่อน มีเงินอยู่บ่ บ่ได้ซื้อขนมมาก็ได้ จวดมาเลย
เดี๋ยวแดดบ่แดด แวะหาซื้อขนมอีก
อ่ะ ซื้อขนม ปันน้องน้ำ
เอ้า
เอาอยู่บ่เจ้ากะ เอ้ยซื้อยังเป็นบ่ให้เจ้านะ บ่
บอกไอ้นะแม่
ฮะ
ซื้อนม
ซื้อขนม อืม ซื้อเป็นอยู่บ่คือบุยบุยบิวเพิ่นขายให้อยู่บ่ ฮะ ขาย
โดย
เอ้ย เริ่ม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 ปากแล้วเนาะ <laughs> เห็นเรื่อยเลย
เห็นเรื่อยๆเลยจ้ะ ปากนี่แหละ
เอาสั้นเดี๋ยวเฮาสิเมื่อคนเด้อเพิ่นมื้อนี้เด้อ
โอ้ย
โดย
เฮาก็มาถามมึงว่าตั้งบ่นั่นบ่นี่สิได้เพราะให้เพิ่นฮู้อะนะ
เออเอาวางลูกว่าวนะ
โดยเอาเอามันแจเนาะอย่าว่ามันนี่มันค่อยโพดไป
ตัวนี้มัน เออ
ทางตัดไม้ออก
มือแรงคำนะจะให้เขาทางออก
เพื่อนกันน้อย
โดย
ทางพวกไม้ ทางพวกกู
กกลำไยกกลำไยบ่ต้องถามว่ายาเลยมันไม่กินหมากกินหมากมัน
อืม
ทางจะงามมัน
ข้าง
บักจะงามบักจะงาม
สิดๆงามแถวมันหกมันหยังอะเด้ให้มัน
อืม
สะอาดแน่
นะ
ไม่
กูผักขอกผักขาสิออก
โดย
ตัดออก
มันหกมันยังทางออกหมดแล้วอะมันไปเฮ็ดแต่บนห้องน้ำเนาะมันจึงแปลนสะอาดเบิด
เออ
ลักออกกุกไม้กุก
<laughs> มันมันหกกระทางออกแหละ
กุก
มันมันหกมันหยัง
แต่แม่นอยู่ทางนี้นั่นมันน้ำลงมาแล้วมันค้างนั่นนี่
ไหลลงน้ำทาง
เลย
น้ำวัดที่อันนี้
มาอ่าง
ลงมาก็หงหดที่แล้ว
พอตกมันก็ยังหง
บ่เพราะว่ามันมันเว้าง่ายกับมันทางน้ำซะเนาะเว้าง่ายกะ
เลย
เพราะมัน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 ค่อยพี่น้องไอ้แถวนี้
เฮาน่ะมันอยู่ต่ำ
มันค่อยมันต่ำแต่เฮ็ดก็ยัง
อืม ท่วมมาแล้ว
แต่เฮ็ดก็ยังสิได้คูณห้องน้ำคูณขึ้นอีกเด้คันเฮ็ดกะ
เลย
คันบ่คูณนี่บ่ได้ดอกยังมันท่วมห้องน้ำ
อืม
จังดีโอเข้าห้องน้ำมันลอยน้ำเข้าห้องน้ำอีกแล้วเนาะ
<laughs>
อ้าวเผ็ดโอ้บ่ได้เลยหมอนี่
อ่ะซั่นเฮาสิเมื่อกันเด้อเว้ยเด้อ
เออ
อ่าจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุ
โดยอ่ะสบายดีเด้อ
ดีมีแฮงหมดทุกีคน
บายด
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออคนเงิน
อืม
เอออ่ะฟังว่าตู
เอาเอาเลย
อ่าว้าวว้าวอ่ะ
นั่นให้แม่ทูเอา
ตูเบาก่อน
ให้อยู่ดีมีแหงแล้วเห็นแล้วก็มี ทำนี่แหละ ดีมกดีใจแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
โดย
ให้อยู่ดีมีแหงให้
เป็นผู้
อืม
ใจแก่ลูกแก่หลานแก่บ้านแก่เมือง
อืม
กูทุกคน เว้า
โดยอ่ะดิโอลองเว้าดูเจ้าบัดนี้ลองเว้าดู
ว่าบ่เป็นลืม
เว้าซ่าๆเด้อ
เว้าคือเว้ามื้อนั้นนั่นเว้า
ลืมแล้ว
ลองเว้ามานั้นลอง
ลืม
เอา
ดู
แล้ว
นกขึ้นมือนะ
ลืม ลืมแล้ว
เอ้า ว่าสิไปลืม
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อใหญ่เอ้ยจ้ะ
หาอยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
อย่าลูกมือนะ
อ่าตั้งใจจับดีจับดีลองเว้าดู เพิ่นบ่เฮ็ดห้องน้ำให้ได้ตั้งใจเว้าเลย
เว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็นบ่ได้เด้เว้าบ่เป็นได้บัดนี้
ลืมแล้ว ลืม
ลืม
เว้าคือปนัญญา
เลย
เอ้า
น่ะเด้
สร้างลืมแท้เว้าแบบ คือขอบใจหยังแด้ขอบใจบ่เป็นบ่ซะ
ให้บุญค้ำบุญชูเด้อจ้ะ
ลืมเลย
ลืมเด้อ
เลย
อ้าวสร้างว่าแท้
ไอ้บอกแม่ค่ะ
หาลืมไปว่าแท้
ไปลิ้นหลายกว่า
<laughs>
บ่ตั้งใจ
ฮะไงนี่ฮะบ่ ฮะดื้อแท้บ่นี่ ฮะ โอ้ <laughs> อ่ะใส่บ่เป็นหยังอ่ะยายเมื่อก่อนเด้อหั่นเด้อ
เลย
มื้อหน้ามื้อหน้าสิมาใหม่อีก อ่ะสบายดีเด้อ
สวัสด
สบายดี
โดี ยอ่ะทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน
ถูกนะแม่ล่ะ
ทูก่อน
นบเอานะแม่
เนาะขึ้นนะแม่
ย่อขึ้น
นบนะแม่โอ้
โอ้ยแล้วบัดนี้ <laughs> โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบอซีสิอ่าขอตัวไปก่อนพี่น้องเอ้ยจังไดก็พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี เบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม ทางคลิปบอซีแต่ต้นจนจบบ่ขาดโฆษณาเนาะจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง เบิดทุกท่านเด้อเนาะ โดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้บอซี ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี